เสร็จแล้วนะครับน้องแมวสี่ตัวมาอาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูนะครับ นี่ของขน กอง ไม้แคะหูนะครับเพียบเลยนะครับพี่ช่างเช็ดหูแล้วก็ตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้แล้วนะครับ น้องจะมีอื้อติดก้นอยู่เพราะยังเป็นลูกแมวเล็กนะครับ เวลาที่อื้อมันก็ยัง มีความเหลวนะครับ มันก็เลยติดก้นนะพี่ช่างตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดแต่งให้เพื่อลดความอับชื้นแล้วก็จะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีนเรารับหมดนะมีบริการรับส่ง มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
น้องแมวนะคะมาอาบน้ำ ตัดเท้าท้องก้นนะคะ น้องเป็นลูกแมวเจ้าของบอกว่าน้องอื้อติดตูดเคสด่วนขอให้พี่ช่างช่วยหน่อยนะคะ จริงๆพี่ช่างไม่อยากรับอาบน้ำแมวตอน ค่ำนะคะ โดยเฉพาะเป็นลูกแมวแต่นี่ก็คือเนี่ยก็คือเจ้าของอาบมาแล้วตัวหนึ่งนะคะ อีกสองตัวสามอ้ออีกสามตัวก็คืออื้อติดตูดทุกตัวเลยนะคะ เจ้าของขอร้องให้ช่วยทำให้หน่อย ช่างก็เออเห็นใจน้องแมวนะคะ เพราะว่าเปียกแล้วถ้าปล่อยให้เปียกไว้แบบนี้แล้วน้องน่าจะไม่สบาย พี่ช่างก็เลยจะทำให้เดี๋ยว จะอาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูแต่งเท้าท้องก้นแล้วก็เปิดก้นให้กว้างๆหน่อยนะคะ เห็นเจ้าของบอกว่า น้อง อื้อติดตูดเยอะมากนี่เห็นไหมตัวนี้ตัวนี้ที่ลูกค้าอาบมาแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนี่ลูกแมวนะคะ ปัญหาของน้องก็คือนี่มีอื้อติดตูดมานะคะ เจ้าของจะต้องหมั่นดูแลตรงนี้นะคะพาน้องมาตัดขน หรือว่าค่อยๆใช้กรรไกรหนีบตั้งแต่เด็กนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้อื้อติดก้นบริเวณนี้ เพราะว่ามันจะทำให้ เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคเนาะเดี๋ยวพี่ช่างจะตัดเล็บเช็ดหู แล้วก็แต่งเท้าท้องก้น แล้วก็เปิดก้นให้กว้างๆนะ นี่หูเห็นไหม แล้วก็หมั่นดูแลหูน้องด้วยนะจะน้องจะได้ไม่เป็นไรในหูนะคะ อันนี้ก็น่าจะเริ่มแล้วแหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวเช็ดให้นะคะ น้องน่าจะท้องเสียนะคะ ดูก้นแดงแล้วอย่าปล่อยให้น้องอื้อติดก้นนะหมั่นเปิดดูก้นน้องบ่อยๆนะคะ ถึงจะได้ไม่เป็นแบบนี้นะ สงสารน้องมากน่าจะเจ็บแหละ เดี๋ยวกลับไปเจ้าของต้อง เช็ดแล้วก็อย่าปล่อยให้สังกะตังขึ้นตรงก้นน้อง แล้วก็อย่าปล่อยให้อื้อติดก้นน้องนะคะ มันจะเป็นแหล่งหมักหมมเชื้อโรค ทั้งแบคทีเรียนะคะ อะไรต่างๆที่ทำให้ก่อให้เกิดนี่การบวมแดงนะคะ <laughs> นี่พี่ช่างจะเช็ดหูให้น้องนะคะ จะเช็ดจากข้างนอกก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้าไปดูสีที่หูน้องดูดู อันนี้ข้างข้างแรกนะ อันนี้อีกข้างหนึ่ง นี่เช็ดรอบแรกก่อนไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเช็ดตอนอาบน้ำให้อีกรอบนะคะ แล้วก็หลังจากอาบน้ำเสร็จก็จะเช็ดให้อีกรอบ มันจะมีขี้หูออกมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าน้องเป็นแมวเด็กอยู่ ถ้าไม่หมั่นดูแลให้ตั้งแต่น้อง ยังพอเช็ดได้นะคะ ขี้หูมันก็จะสะสมแบบนี้แหละ เห็นไหม นี่ เห็นไหม นี่พี่ช่างก็จะ ฟอกแชมพู ด้วยแชมพูสมุนไพรสูตรของทางร้านเองนะคะ เน้นตรงก้นให้ดีๆ เพราะว่าน้องเป็นผิวหนังผื่นแดงแล้วนะคะ จะบีบตรงนั้น ชื่อเห็นไหมอ๋อ น้องยังเด็กอยู่นะคะ อ่า เห็นไหม มันจะเป็นแค่เหลือออกมานิดนึงก็พอเห็นป่ะนี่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  นะคะ มันจะเป็นสารคัดหลั่งที่ออกจากก้นน้อง ถ้าไม่บีบออก มันจะทำให้น้องมีกลิ่นติดตัว โดยเฉพาะน้องแมวเล็กๆเนี่ย ถ้า เวลาเขาวิ่งเล่นนะคะ น้องจะปิดออกมาโดยที่น้องไม่รู้ตัวนะคะ น้องแมวนะคะ อื้อติดตูด เจ้าของล้างตูดมาให้นะคะ จริงๆพี่ช่างไม่รับน้องแมวเด็กมากๆนะคะ ที่ยังไม่รับวัคซีน นี้เจ้าของบอกว่าน้องสั่น แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยขอให้ทางร้านช่วยอาบน้ำเป่าขนให้หน่อย ช่างก็เลยรับมาทำให้นะคะ ก็จะตัดเล็บเช็ดหู แล้วก็ตัดเท้าท้องก้น แล้วก็เปิดก้นกว้างๆ ตอนนี้ยังเปิดก้นท้องให้ให้น้องไม่ได้เพราะว่าเปียกอยู่ เดี๋ยวตัวนี้ต้องไปอาบน้ำก่อน อันนี้เดี๋ยวจะเช็ดหูนี่ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที
เสร็จแล้วนะครับน้องแมวสี่ตัวมาอาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูนะครับนี่ของขน กอง ไม้แคะหูนะครับเพียบเลยนะครับพี่ช่างเช็ดหูแล้วก็ตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้แล้วนะครับน้องจะมีอื้อติดก้นอยู่เพราะยังเป็นลูกแมวเล็กนะครับเวลาที่อื้อมันก็ยังมีความเหลวนะครับมันก็เลยติดก้นนะพี่ช่างตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัดแต่งให้เพื่อลดความอับชื้นแล้วก็จะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีนเรารับหมดนะมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรหรือมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ใช้บริการครับ
เฮ้ย